จัดศูนย์เล็งลั่นไก reset ไกลากไกจนครบ10นัดก่อน พอเสร็จครบ10นัดแล้วท่านค่อยเดินเข้าไปดูอันนี้คือเทคนิควิธีการ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับ channel จารย์เดียนะครับพบกับผมครูเดีย วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ dry fire หรือการยิงแห้งนะครับ การฝึกยิงแห้งเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เราเอาไว้ใช้นะครับเวลาเราเอาไว้ฝึกที่บ้านนะครับก็คือเราจะไม่จำเป็นจะต้องใช้กระสุนจริง นะครับถ้าเราฝึกยิงแห้งบ่อยๆนะครับ เวลาเราไปยิงกระสุนจริงมันก็จะทำให้กลุ่มกระสุนเรามันดีขึ้นนะครับ แล้ว นะครับการยิงแห้งบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรไหมนะครับมันมียังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม อันนี้คือปืนกล็อกนะครับ17ที่ผมมีนะครับผม กล็อก17 Gen 5นะครับการยิงแห้งนะครับมันจะเกิดขึ้นทุกครั้งเพราะว่าปืนกล็อกเนี่ยนะครับมันเป็น striker fire นะครับหรือว่าปืนระบบเข็มพุ่งมันจะไม่มีนกสับด้านนอกเวลาเราจะลดเข็มแทงชนวนเนี่ยเราจะต้องลั่นไกหรือการยิงแห้งออกไปเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราเคลียร์ปืนเสร็จนะครับปืนนี้ปลอดภัย ส่องเข้าไปดูในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ ปล่อยสไลด์ออกไปแล้วก็ สิ่งที่เราจะลด เข็มแทงชนวนได้มีวิธีเดียวก็คือต้องลั่นไกให้มันดังแชะ แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการยิงแห้ง บางคนบอกว่าอุ้ยทำไมไม่ใช้ลูกดัมมี่ มันใช้ลูกดัมมี่ไม่ได้ครับเราเคลียร์ปืนนะครับถ้าเราเคลียร์ปืนทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการยิงแห้งทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะมาแก้ส่วนนี้ได้ก็คือ ไปใช้เข็มแทงชนวนของ GT Firing Pin นะครับเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นทุกครั้งหลังจากเราเคลียร์ปืนนะครับเราไม่มีทางที่จะเคลียร์ปืนเสร็จปุ๊บเอาลูกดัมมี่มายัดแล้วก็ยิงแห้ง แบบนี้นะครับอันนี้คือการยิงแห้งวิธีที่1ต่อมา วิธีที่2นะครับที่ผมจะใช้การยิงแห้งก็คือ กรณีที่เราต้องการที่จะซ้อมลากไก จัดศูนย์ลากไกนะครับก็ เอาไว้ฝึกเดินไกที่บ้านครับลูกดัมมี่มันก็จะมีอยู่หลายประเภทหลายแบบส่วนตัวของผมมีอยู่ประมาณ4นัดนะครับ เป็นลูกกระสุน เอาไว้ซ้อมยิงนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยครับช่องผมไม่มีอาวุธปืนที่เป็นปืนเถื่อนนะครับ สนับสนุนให้ใช้ปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับขออนุญาตมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอกนะครับผม ไม่มีการดัดแปลงอาวุธปืนใดๆทั้งสิ้นนะครับในช่องผมไม่มีการแนะนำ อาวุธปืนดัดแปลงอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกดัมมี่นะครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปในรังเพลิง จากนั้นก็ เข้าไปแล้วนะครับลูกดัมมี่นะ จากนั้นก็ซ้อม ทางนู้นไม่มีคนไม่มีอะไรนะครับเป็นแนวป่า ลั่นไก ขึ้นลำอีกไม่ต้องดึงสุดนะดึงแบบ ให้ไกมัน reset ครับ ทำแบบนี้นะครับที่บ้าน ฝึกจัดศูนย์ฝึกเดินไกฝึกจัดศูนย์ฝึกเดินไก นะครับแต่ว่าแบบนี้มันจะไม่เห็นผลลัพธ์ ของมันที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเราจะดูว่าปืนเรามันนิ่งไหมขณะที่เราลั่นไกออกไป นะครับทำยังไงก็ได้ให้เนียนให้ smooth ที่สุดนะครับเพราะว่าจังหวะการลากไกมันมีอยู่ไม่กี่ครั้งไม่กี่อย่างนะครับ นี่คือจังหวะพร้อมยิงนะครับ เมื่อเราลากไกไปเสร็จปุ๊บ ลากไกปุ๊บ พอมันลั่นเราก็หุบไกไว้ หุบไกไว้แบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยแล้วก็ ขึ้นลำอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเหมือนการแบบ rerun ระบบปืนนะครับเราหุบไกไว้จากนั้นก็มาที่จังหวะ reset แบบนี้แล้วก็ลากต่อได้เลยไม่ต้องปล่อยสุดนะครับอันนี้คือการปล่อยสุด นะครับจังหวะลากไกแล้วก็ลาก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 ไปปุ๊บ ก็ ดึงคันหลังเพื่อ reset ไกทีนึงหุบไปนะครับหุบไกไว้ ปล่อย แล้วก็ลากต่อได้เลย มันจะทำให้เรายิงซ้ำนัดต่อไปได้ไวแล้วก็เนียนขึ้นนะครับคราวนี้ มันก็มีนวัตกรรมนะครับมีนวัตกรรมเอากระสุนดัมมี่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นกระสุนเลเซอร์ตัวนี้นะครับ กระสุนเลเซอร์ที่ผมเนี่ยกล่องเป็นสนิมละ <laughs> เป็นกระสุนที่เอาไว้ซ้อมยิงนะครับยิงกับเป้า ถ้าเรายิงเราจะเห็นผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ของเขาคืออะไรเขาจะมีเลเซอร์ออกมา จากหัวกระสุนนะครับ ฝั่งท้ายกระสุนก็จะมีเป็นด้ามยางนะครับเมื่อเข็มแทงชนวนจิ้มลงไปที่ เลเซอร์นะครับมันก็จะติดแบบนี้ กดค้างก็ติดแต่ว่าเข็มแทงชนวนพอมันสับปุ๊บมันก็จะแบบนี้ นะครับเลเซอร์มันก็จะไป โดนที่เป้า แล้วโทรศัพท์มือถือเราก็จะทำการบันทึก นะครับบันทึกผลว่าโอเคเลเซอร์มันโดนตรงไหนบ้าง ได้กี่คะแนนพอเราตั้งไว้ซะว่าเราจะตั้งยิงไว้10นัด10นัดเนี่ยมันโดนตรงไหนบ้างเราก็มาดูผลลัพธ์ในมือถือ บางคนบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียนิสัย เสียนิสัยยังไงเวลายิงปืนนะครับเวลาเรายิงเสร็จปั๊บ1นัดใช่ไหมเราจะชอบลดปืนลงมาแล้วก็มองว่าโดนตรงไหนวะ อะไรเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เราเสียนิสัยแบบนี้คือเวลาเรายิงไปปุ๊บ มันจะเห็นจุดชัดเจนในโทรศัพท์มือถือเราเลย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคการฝึกนะครับยิงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดูนะครับ ก็คือเราจัดศูนย์ เล็งด้านไกล reset ไกลลากไกลจนครบ10นัดก่อน พอเสร็จครบ10นัดแล้วท่านค่อยเดินเข้าไปดูอันนี้คือเทคนิควิธีการเรียนยิงปืนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมีประโยชน์จริงๆนะครับบางคนมองว่ามันไม่ดีเท่าอันนี้ แต่ว่าผมว่า เราเก็บเงินที่ซื้อกระสุนแบบนี้นะครับ มาซื้อแบบนี้ซ้อมยิงนะครับ ติดเป้าไว้ข้างผนังบ้านปลอดภัยด้วยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บก็ขึ้นลำยิงขึ้นลำยิงได้นะครับ ทั้งวันนะครับ เอาไว้ซ้อม dry fire นั่นเอง dry fire คือการยิงแห้งผมบอกไปแล้วนะ ฝึก reset ไกหุบไกลั่นไกหุบไกเซตไกอะไรเงี้ยนะครับ ฝึกการเหนี่ยวไกนะครับ มันจะทำให้เรายิงปืนได้ดีขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลืองกระสุนเลย เราใช้แค่อันเนี้ยนะครับ ราคาไม่ถึง 1,000 คะแนนนะครับ เป็น ลูกเอาไว้ซ้อมนะครับ ลูกเอาไว้ซ้อมเอาไว้ซ้อมที่บ้าน เอาไว้ลั่นไกฝึกลั่นไกเขามีถ่านแถมมาให้ด้วยครับ ถ้าสมมติว่าถ่านหมดใช่ไหมมันใช้ถ่าน3ก้อนนะ ใช้ถ่านแบบนี้3ก้อนเขาแถมมาให้3ชุด นะครับเขาแถมมาให้3ชุด ชุดหนึ่งอยู่ในตัวกระสุน แล้วก็แถมมาให้ในกล่องอีก2ชุดถ้าเกิดว่าเรายิงไปยิงมาด้ามมันสึกนะครับ เขาก็มีด้ามแถมมาให้นะครับ เป็นด้ามยาง หรือว่ายางตรงนี้มันสึกแล้วนะครับเขาก็มียางมาเปลี่ยนให้อีก นะครับ เป็นชุดยาง มาให้อีกในถุงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ผมไม่ใช่คนขายนะครับ ผมไม่ใช่คนขายไม่ต้องทักมาซื้อที่ผมนะครับ แต่ผมจะแนะนำลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับท่านใดสนใจก็กดลิงก์ไปที่ด้านล่าง แล้วก็ไป สั่งซื้อด้วยตัวของท่านเอง เป็นลิงก์ Shopee นะครับ หรือ Lazada ท่านถนัดอันไหนท่านก็เอาลิงก์อันนั้นนะครับ ก็จะเป็นกระสุนแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีขนาดอื่นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 9 มม.นะครับ แล้วก็ขนาดอีกอันนึงก็จะเป็นน่าจะ.45 ACP .38 อะไรเงี้ยท่านลองไป search หาดูนะครับเผื่อมันจะมีนะครับ ผมเป็นกระสุนเอาไว้ซ้อมนะครับ เป็นหัวเลเซอร์นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีกล่องเก็บมาให้แบบนี้นะครับ เอาพกไปด้วยได้เลยนะครับ เป็นกระสุนเลเซอร์แบบนี้นะครับ เอาไว้ซ้อมที่บ้านนั่นแหละนะครับ น่าจะละคะแนนล่าสุดน่าจะ700กว่าคะแนนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมเป็นแค่คนแนะนำนะ ผมไม่ได้ขาย <laughs> ผมไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างถ้าท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าท่านจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ากระสุนดัมมี่เนี่ยคะแนนสูงกว่ากระสุนจริงอีกนะครับ กระสุนที่เราใช้จริงๆนะ แต่ว่ากระสุนดัมมี่มันก็จะมีสปริงภายในแบบนี้นะครับ ถ้าแบบซื้อแบบลูกที่มันเป็นใสๆ แต่ถ้าเป็นกระสุนแบบนี้ ผมว่าแบบนี้ดีกว่า อันนี้มันก้องแก้งไปนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นโลหะทั้งตัวเลย อันนี้มันจะเป็นพลาสติก เวลาแบบเราไปใส่แมกกาซีนเห็นไหมครับ แตกแล้วนะครับ ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ แบบนี้ดีกว่า ตรงด้ามท้ายกระสุนมันจะเป็น สปริงนะครับ ยุบเข้าไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปลองเลือกใช้ดูนะครับ ถ้าท่านใดที่แบบว่าโอ้ยิงปืนไม่ค่อยตรงเป้าไม่ค่อยแม่นเลยนะครับ มันอยู่ที่จังหวะลากไกจริงๆนะครับ <laughs> มันอยู่ที่จังหวะลากไก ถ้าใครแบบฝึกลากไกเนียนๆนะครับ ฝึกลากไกเนียนๆนะครับ มันจะถ้าแบบใครลากไกไม่เนียนมันก็จะอย่างเงี้ยนะครับปากกระบอกปืนมันจะกดลงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการกระตุกไกนะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมนะครับอดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้channel จารย์เดียขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ